หมูกระทะก็เริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ ชิลมากนะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับช่องเที่ยวแบบป่านด้วยค่ะ ยังไงเข้ามาดูช่องลำยองStory ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเที่ยวแบบป่านด้วยนะคะ ป่านจะพาไปเที่ยวไปกิน แล้วก็ไปดูเสื้อผ้าสวยๆอะไรบ่อยๆนะคะ
ไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไป <laughs> วันนี้นะคะพามากินหมูกระทะริมชายหาดจอมเทียนค่ะ นี่นะคะ ติดกับริมชายหาดเลย เซตนี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ชายหาดจอมเทียนนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ดูข้างหลังนะ ตอนนี้นะคะ คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะ มีของขายเยอะมากๆอ่ะ น่าจะ สามสิบสี่สิบ ล้านได้อยู่มั้งใช่ไหม เยอะอาจจะเป็น ห้าสิบ ล้านนะคะ โหเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดใคร อยากมาบรรยากาศชิลๆแบบนี้ก็มาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมานั่งกินหมูกระทะอยู่ริมชายหาดจอมเทียนค่ะ นี่ก็ได้มาแล้วนะ เซตนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อืม น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันดีกว่า เปิดแก๊ส เปิดแก๊ส เปิดไง เปิดแล้ว จัดเลยนะคะ เดี๋ยวมากินกันเลยนะคะ หมูกระทะริมชายหาดจอมเทียน นู่นส่องไปดูชายหาดหน่อยแล้ว คือตอนนี้นะคะ ชายหาดจอมเทียนน่านั่งมากเลย เพราะว่าเขาถมทรายแบบว่าหืมไกลมากเลยค่ะ แค่เดินไปถึงน้ำก็เหนื่อยแล้วอะ <laughs> แต่วันนี้ก็อ่ะมานั่งชิลๆกันนะคะ คนเริ่มทยอยมาเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะเริ่มไปเจาะถ่ายแต่ละร้านแล้วนะ เดี๋ยวแต่ขอกินหมูกระทะก่อนละกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ร้านค้าเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็คนเยอะมากๆด้วย สมแล้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของหาดจอมเทียนค่ะ ที่จริงอ่ะฝ้ายอยากให้พัทยานะคะ มีแบบนี้บ้างนะ เพื่อที่พ่อค้าแม่ค้าเขาจะได้มีที่ทำมาหากิน แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้ด้วยนะ คนออกมาซื้อของจับจ่าย พ่อค้าแม่ค้าก็มีแรงที่จะออกมาขายของนะคะ เห็นอย่างนี้แล้ว รู้สึกดีใจอะที่หาดจอมเทียนเขาเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ได้ขายของแบบนี้นะคะ ชายหาดก็สวยมากค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะ หาดกว้างมากๆ แล้วก็มีครอบครัวนะคะ มาปูเสื่อมานั่งกินอะไรกันนะ ดีมากเลยค่ะ